ก็ตัดมาปล่อยน้ำก่อนให้นี่นะครับ
อ๋อสวัสดีทุกคนค่ะ เรามีนัดกันทุกวันพุธเออกับ
อ่าทั้งหมดตรง ขวาหันครับหันมาทางนี้ครับ
แอโรบิก ตอนเช้านะคะ เออ ได้ข่าวว่าวันนี้ <laughs> อ้าวครูต้องอ้อมก่อน ได้ข่าวว่าวันนี้มีท่ายากอีก
กูลงทำวันนี้ก่อนเลย
อบอุ่นร่างกายก่อนครับอบอุ่นร่างกายก่อนครับ
เออเออเออ เออเร็วเร็ว โอ้ เอาทำเร็วทำเร็ว
วันพุธนะครับเรามาออกกำลังกายสัปดาห์ละวันก็ยังดีนะครับ
เออ
มาหน้าตรงนะครับซ้ายขวานะครับ
เออ
เดินสักครู่หนึ่งครู่หนึ่งเผื่อมีท่ายากเลยบอกอาตีบ้าง
เออเออเออ
อ่าพ่อตีท่าสวยนะท่าสวย
เออ
อ่าตีมีรอยยิ้มนะครับวันนี้ อ่าอัปคัตอัปคัตชกขึ้นนะครับ
เร็วเร็วกี้เร็วเร็ว
ย่อตัวครับย่อตัวแล้วก็ชกขึ้นมา
เออ กี้ไปยอดแต่ออกไปยอดแต่ออกเราไป
น้องมียังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ
<laughs>
น้องอนุบาลครับอนุบาลเต้นแรงๆไปเลยนะครับเด็กน้อย
เบอร์ไม่เบอร์ ยืนยืนรอบยืนรอบกันนะแต่มันเออ เออเก่ง
อ่าเทเข่าไปข้างหน้าหรือยกเท้าก็ได้ครับอ่ายกเท้าเตะไปข้างหน้านะครับ
เออ
โอ้ ระวังฟากินโดนเข่าครูทองเลยจะเป็นลม น็อกไปก่อนนะครับเดี๋ยว ล็อกแล้วล็อกแล้ว อ่า อ่าฮุกซ้ายฮุกขวานะครับ อ่าเมื่อกี้อัปคัตแล้วนี่ฮุกซ้ายฮุกขวา อ่าชกขึ้นฟ้าสถานฟ้านะครับอ่า ย่อสควอตแล้วก็ชกขึ้นนะครับ ได้กำลังขากำลังแขนนะครับ
เออแค่แค่ว่าเขา
ผ่อนคลายผ่อนคลายระหว่างท่านะครับ
อาฟิตอาฟิตอาฟิตเต้นกับเร็วลูก
อ่า abdominizer นะครับท่าประจำอาตีเต้นได้น่ารักมากเลยนะครับท่านนี้ก็
ซาร่าซาร่าไปไหนแล้ววันนี้
อาตีเต้นครบจังหวะอยู่นะครับตอนนี้
นั่นแหละ เออ เออ เอ้า
ตบใต้ขาชกอ่าชกไปซ้ายไปขวานะครับย่อตัว
เออ
ย่อตัวชกซ้ายชกขวาตี
โอ้ เออเออ
กระโดดตบใต้ขา crab under kick
เอ้า
อ๋อระวังโดนปลายคางนะสิ
เอ้า
ครูยะระวังหน่อยครับอาตีเตะจะโดนปลายคางได้นะ
โอ้โอ้โอ้ อ่าดูพี่ปหกหน่อยสิ ทำกันทุกคนไหมเอ่ย
แทงเข่าแทงเข่าแทงเข่า
โอ้ สุดยอดมาก
อ่าหมดน้ำมันเครื่องหมดน้ำมันแล้วตี
มีชีวิตห่างไกลจากโรคจากภัย
อ่าพักระหว่างท่าบ้างพัก พักระหว่าง อ่า อย่าตีเป็นลมก่อน อ่าสะบัดมือสะบัด
เออ
ยกมือยกมือเนี่ย บัดบัด อ่า back kick back kick ครับอ่า อ่า back kick back kick เตะไปด้านหลังครับมา
โอ้ เอ้ย โอ้โหยโอ้โหยเหวี่ยงมือโอ้ยกูโดนตะกอน เออ เออเออเอายิ้มด้วยยิ้มด้วยเอ้ยเอ้ยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย อือหือ นี่เขาคัดหน้าตาทั้งหมดเลยใช่ไหมคะเนี่ย นี่คัดหน้าตามาเลยใช่ไหมคะ อือหือ
อ๋อเหงื่อกำลังซิบๆแล้วนะครับตอนนี้
หอบแหละครู อ้าวอ้าวเร็ว
อ่าก็จะตก
เออ
ยกมืออีกแล้ว อ่า back kick อีกครั้งครับ back kick back kick ดังแน่นอนครับงานนี้
ซาร่าไปไหนแล้ววันนี้ซาร่าหยุด
อ่านี่นี่มาแล้วมาแล้วครับซาร่ากับจอร์จนะครับ
อ๋อซาร่ามานะคะ
โอ้ตอนนี้มันดีมากเลยจอร์จ อ่า ชุดสุดท้ายครับชุดสุดท้ายชุดสุดท้าย
เออ
ร่างกายแข็งแรง
โอ
สังคม้พระศึกษา ชีวิตมี ร่างกายแข็งแรง ออกกำลังกายกับแรงดันโลด ร่างกายแข็งแรงอ๋อวอร์ม้
โอ
ยืดตัวออกมาครับยืดตัวยืดตัว
เอายืดยืดยืด
cool down cool down นะครับ ชีวิตไม่ก็ร่าง
อ่ายืดยืดยืดโอเค
อ๋อเก็บสมาธิด้วยครับเก็บสมาธิด้วย
<laughs>
อ่าครับก็ปรบมือให้กับตัวเองหน่อยนะครับมาได้ยืด ออกกำลังกายนะครับอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งสองครั้งนะครับ